สวัสดีค่ะ พบกับป้าปุ้ม วันนี้ป้าปุ้มจะมาท่าดิบของเพลง รำวงแนนซี่นะคะ ซึ่งเป็นท่าของอาจารย์นิรันดร์ก่อนอื่นก็ท่าเตรียมนะคะ ย้ำสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ค่ะ แล้วก็เริ่มนะคะ หนึ่ง สอง สาม ขาไปข้างหน้า สี่ กลับหลัง ห้า หก หมุนนะคะ เจ็ด แปด อ่า ทีนี้เดินนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ค่ะ หนึ่ง สอง ลงข้างล่าง สาม สี่ ไปข้างนะคะ ห้า และหก และเจ็ด และแปด ค่ะ หนึ่ง สอง ตบข้างล่าง สาม สี่ ไปข้างๆ ห้า และหก และเจ็ด และแปด อ่า หมุนนะคะ หนึ่ง สอง มือ สาม สี่ ค่ะ ห้า หก เจ็ด ลงวางเท้า แปด อ่า หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และแปด หนึ่ง สอง สาม และสี่ หมุน ห้า หก ช้าๆ เจ็ด และแปด ไปหน้านะคะ หนึ่ง และสอง จับแก้ม สาม และสี่ เปลี่ยนจับแก้มนะคะ ห้า และหก และเจ็ด และแปด โอเคนะคะ พาไปฝึกกันนะคะ สี่ทิศนะคะ ไม่ยากนะคะ ขอขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ